อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
แก้ไขข้อความลืมกดเปลี่ยนภาษาในคลิกเดียว วิธีใช้ก็ง่ายมาก เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ จะมีช่องให้ใส่ข้อความที่เราต้องการจะเปลี่ยนภาษาลงไป จากนั้นให้กดเปลี่ยนเลย เท่านี้ก็จะเปลี่ยนประโยคข้อความที่พิมพ์ผิดจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้เราแล้วนะครับ แต่จะมีข้อจำกัดก็คือ ไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ